เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผบ.เหล่าทัพผู้บัญชาการทหารสูงสุดสั่งทุกเหล่าทัพเข้มชายแดนป้องกันแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าไทยหวั่นโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสอง สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเพนกวินอารยะขัดขืนไม่รับทราบข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเหตุลำลึก ยี่สิบสี่ มิถุนายนและรัฐบาลใช้ใบรับรองแพทย์ก่อรัฐประหารเงียบ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีพิชัยชี้ต้องใช้เวลาสามปีจึงจะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาอยู่ที่เดิมแต่ผู้นำต้องฉลาดเสนอหกทางออกต้องเปลี่ยนรัฐบาลเห็นผลไวที่สุด สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนักศึกษาจุฬายื่นคัดค้านรื้อศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองสถาปัตยกรรมแบบจีนในยุคโบราณที่ไม่สามารถหาดูได้ในยุคปัจจุบัน ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีกรมชลประทานรายงานสถานการณ์อ่างเก็บน้ำทั้งประเทศรวม สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละสี่สิบสองของความจุอ่าง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup